คะอ้าวอ๋อหนูยังไม่ได้เปิด อ่ะหนูเปิดแล้ว เปิดแล้วค่ะ อุ้ย A B C D E F G H I J K M N O P
เขาดูไม่มีพิษภัยนะ เป็นการลองไมค์ด้วย A B C ถึง C อ่ะ ดูเป็นเชฟมานะครับ
เพลง
ไหนไหนเราเปลี่ยนเสียงดิเราเปลี่ยนเสียงดิ
ฮัลโหล ฮะ อะไรนะคะอุ๊ยให้ทายไหมคะ ว่าเสียงนี้ของใคร อุ๊ยจำได้ไหมคะเนี่ย
จำไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปให้
ครับ
พี่แน็ก
ครับ
พี่แน็กหนูเอง
รู้เป็นใครครับเนี่ย
หนูไงคะ
อ๋อไม่
หนูที่พี่จำชื่อไม่ค่อยได้
อ๋อครับ
ไหนมีเสียงไหนอีก
Male voice.
A B C D โอ้โหเสียง
แมนมากอ่ะขายของที่เสียงเนี้ย
ขายของค่ะลำโพงค่ะลำโพง
นี่คือเสียงอะไรอ่ะ
โอ้
เสียงผู้ชาย
เราเปลี่ยนเสียงอุ้ยหรือว่าแปลกใหม่ดีนะ
ไม่เหมือนผู้ชาย
ดูหน้าพี่แน็กงงมากอ่ะ
รู้ป่ะลำ
ลำโพงพวกเนี่ย
มันเป็นยังไงคะ
ลำโพง
ลำโพง
Monster voice.
ลำโพงค่ะลำโพง
ไม่เราไม่พูดถึงแต่ผมว่าเหมือนเสียงใครสักอย่างหนึ่งไหนพูดได้เหมือนมากเหมือนเสียงใครสักคนหนึ่ง
ลำโพงค่ะลำโพงวันนี้เรามาขายของขายลำโพง
เสียงใครว่าอย่างนี้เลยอ่ะเสียงคนหนึงอย่างนี้เลยอ่ะเน็ตไอดอลเลยเสียงนี้เลย แต่เราพูด
ความจริงแล้วมันคือเสียงหนูเองโอ้น้ำตาไหลอ่ะเหนื่อยเหนื่อยกับหัวเราะเปลี่ยนเสียงบ้าง
Lolly voice. Lolly voice.
A B อันนี้เสียงเดียวกันเหรอคะ
น่าเอาไปใช้ตอนเวลาไปขี่เครื่องบินนะเฮ้ยแนวไหนไปขับเครื่องบิน
Bravo 41 ready to take off.
เข้าใจปะ
Go now, go now, go now. Touch and go, touch and go, touch and go.
เสียงใครคะ
เสียงพี่นี่แหละ
เปลี่ยนเพลง
เอาจริงนะผมจะบอกให้นะลำโพงเนี้ยคุณอย่าคิดว่ามันสนุกนะ เมื่อไหร่ที่หลานคุณมาเล่นนี่คือปวดหัวมากเลยนะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ยทั้งวัน
A B A B อุ๊ยกับข้าวครับกับข้าวอุ๊ยเสียงเริ่มมาปกติแล้วนะคะเนี่ย
Tango G กอล์ฟ
A แอนมด
A Alpha
B บอล
B Bravo
B Bravo
C Charlie
C Charlie
D Delta
D Delta
J J
J แจม ทำไม A B C D แล้วก็ไป J
I I อินเดีย